ที่
จุกกะรูด
จุกกะรูดเชียงใหม่หลังมอครับ ไปเล่นกับน้อง จิ้งจอกกันฟ็อกซี่ นี่คือคำเตือน
คำเตือน
บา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  ขอบคุณครับ
น้อง
เอาละ
ตัวสีขาวน่ารัก
น้องหมาป่าอาเบโนสีขาวขาว อืม น้องจิ้งจอก
โอ้สาม
วันนี้วันอาทิตย์ครับ คนค่อนข้างที่จะเยอะ นี่เป็นโซนของจิ้งจอกนะครับ แล้วก็จะมีโซนของ ตัวเฟอร์เรสนะครับ เข้าไปถ่าย ต้องถอดรองเท้าใช่ไหม โอเค ใส่รองเท้าเข้าไปได้เลย ลอยเข้าไปละ นั่งด้วยได้ไหมครับ
อุ้ยนุชอย่ายุ่งกับเรานะ เราเหนื่อยแล้ว
นั่งด้วยได้ไหม
เงียบไปจับได
จับหัวหน่อย นั่งครับ มีขนมไหม มีคล้ายๆลู่วิ่งให้น้องจิ้งจอกด้วยนะครับ นี่ลู่วิ่ง เป็นจักรหมุนหมุนได้ อ่า ไปออกกำลังกาย
เอาเหนือจับ
น่ารักไหม น่ารักนะครับ
น้องจอกแล้วคือนิ่งมาก
ไก่จิ้งจอก ขนนิ่มเนาะ
นิ่มมาก
โอเคหางเป็นพวงเลย ฟูมาก จิ้งจอกขาวนะครับ
หางเป็นพวง
หางเป็นพวง ถ้ามุมเนี้ยคือบางแก้วเลยแหละ แต่ต้องแบบ ฉากมาดูหางนะฮะ ขนนุ่ม